สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ได้พบกับเจนุชบางเตยแล้วก็น้อง
ติ๊ดตี่ค่ะ
จะบอกว่าวันนี้เซอร์ไพรส์มากคือน้องอะมาหาเจ้ถึงบ้านนะคะและแล้วนะ เห็นน้องผอมลงเยอะมาก จากตอนนั้นเราเจอกันที่ไหนนะคะติติ
โอ้โหเจ๊พัทยาค่ะ
พัทยาเราจำได้เลยอ้วนแบบอ้วนมากๆนะคะเรามีความรู้สึกโหยเหมือนกูตอนนั้นเลยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมว่าคุยกันไปคุยกันมาก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผอมเพราะอะไร เราจะถามกันตลอดเวลา
เจ๊ ใช่ค่ะ
ใช่
นะ
อะแต่อะอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะรู้ว่าเจ๊มาจากน้ำหนักตัว
นี่
เก้าสิบ กิโลกรัม
ค่ะ
รอบเอวจาก สี่สิบ สะโพกจาก สี่สิบหก ปัจจุบันเหลือแค่ ห้าสิบแปด เจ๊ลดมาได้จากตัวนี้เลยค่ะโกโก้ LD โกโก้ลดน้ำหนักที่เป็นตัวช่วยคุมผิวลดน้ำหนัก และหนึ่งกล่องเนี่ยสามารถลดได้ สอง กิโลกรัม
ค่ะเจ๊
สถิติลูกค้าเจ
ค่ะ
ลูกค้าเจกินแค่ ห้า วันลดไป สาม โล แต่อย่างนี้สูตรเคล็ดลับของคุณแม่หลังคลอด
โอ้โห
เธอมีลูกยัง
ยังเลยเจ๊
ยังเหรอ
แต่ว่าก่อนหน้านี้เกือบ แปดสิบ โล
เอ้ย แล้วตอนนี้กี่โล
ตอนนี้นะคะ เหลือ สี่สิบหก โล เรียบร้อยแล้วเจ๊
เอ้ย ตบมือให้น้องสาวเจ้ค่ะ นี่สูตรเคล็ดลับของแม่หลังคลอดหรือว่าคนที่กินเก่งหรือว่าคนที่อ้วนมากๆ
ค่ะ
แนะนำให้กินโกโก้ LD ก่อนอาหารสักประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ตัวนี้สูตรเคล็ดลับนี้บอกเลยว่าลดได้เร็วมากๆ โด่งดังไปถึงต่างประเทศ ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลคอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และสิ่งสำคัญนะคะที่รักคะคนเป็นเบาหวานคนเป็นความดันสามารถทานได้
ค่ะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมในฐานะที่น้องติ๊ติมานะคะ เจ๊ขออนุญาตจัดโปรโมชั่นให้สำหรับคนที่ไม่ทันโปรโมชั่นไลฟ์สดและเป็นโปรต้อนรับปีใหม่ได้ไหมจ๊ะติ๊ติ
โอเคค่ะเจ๊จัดไปเลยค่ะเจ๊แต่ว่าเจ๊แต่ว่าอันเนี้ยมันชงร้อนชงเย็นได้นะ
เอาอย่างนี้ได้ไหมอะไร เอ้ยฉันลืมอ่ะอ่ะเมื่อกี้ก็นิดหน่อยนะคะแบบจิบๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้น้องสาวเรานะคะ
เออ
กินในนี้สามารถชงร้อนได้กินร้อนกินเย็นได้นะคะแต่เรากินกันคนละแก้วติ๊ติเจ๊ขออนุญาตจัดโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าเจ๊ติ๊ติชิมดูก่อนว่ารสชาติมันแบบเปลี่ยนไหม
ใช่ ได้
เพราะว่าเวลาเรากินร้อนอ่ะมันจะมีความรู้สึกแบบหวานใช่ไหมหวานแต่ไม่มีน้ำตาล
นะ
ไม่มีไขมันเพราะว่าใช้สารทดแทนความหวานชื่อว่าซูคราโรสกินเย็นแล้วเป็นยังไงบ้างลูก
อร่อยมากเข้มข้นเหมือนเดิม รสชาติไม่เปลี่ยนเลยค่ะแม่
เอาอย่างนี้สำหรับคนที่เป็นคนอ้วนแบบเราน้ำหนักตัวเกินมาตรฐานหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้สำหรับลูกค้าที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่าอ้วนนะคะรับไปเลยนะคะหนึ่งกล่องห้าร้อยเก้าสิบ สองกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่ต้องซื้อวันนี้แถมให้อีกหนึ่งกล่อง
โอ้โห
ราคาสามกล่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้ถ้าใครรับสำหรับคนงบน้อยนะคะเจ๊แถมแก้วตัวนี้ให้คนละหนึ่งใบใบละห้าร้อยเก้าสิบบาทในราคาเพียงแค่สามกล่องนี้ลดราคาเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน สองร้อยเก้าสิบ บาทแถมแก้วหนึ่งใบ
โอ้โห
และสำหรับคนพร้อมโอน เจ๊แถมแก้วเช็ค ใส่ร้อนได้ใส่เย็นได้
โอ้
ให้อีกคนละหนึ่งใบนะคะ
ย โอ้ ย
ยังไม่พอแค่นั้นค่ะสาวๆ เจ๊แถมให้ตัวนี้ test อีก เพิ่มอีก สามซอง ทั้งหมดกินได้ สามสิบสาม วัน สามสิบสาม วัน ใครรับพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทจ้า
โอ้โหคุ้มมากคุ้มมาก
วันนี้เราสองคนขอตัวไปแบบว่าชงโกโก้กินแบบอร่อยอร่อยแบบลดเอวลดพุงลดหน้าท้องก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ